สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Upbeat 6 นะครับ Upbeat 6 เป็นหนังสือของนักเรียนม.6 นะครับ เป็นหนังสือเรียนภาษาอังกฤษนะครับเป็นหนังสือของอักษรเจริญทัศน์นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนใช้หนังสือเล่มนี้ติดตามคลิปของครูนะครับจะพยายามทำสอน ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะครับจะอธิบายเพิ่มเสริมให้นะครับ ก็คงไม่อธิบายละเอียดมากนะครับ ไม่อธิบายละเอียดมาก เพราะว่าคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ เราจะมาเริ่ม Upbeat 6 สำหรับนักเรียนม.6 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกเพื่อนด้วยว่าครูเริ่มทำ Upbeat 6 ให้แล้วนะครับ เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ คิดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ เริ่มครับโอเคครับ เป็นนักเรียนม.6 นะครับ Upbeat 6 เราถึง unit ที่ 4 นะครับ unit ที่ 4 นักเรียนครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนดูไม่ทันให้ใช้วิธีหยุด ให้ใช้วิธีหยุดคลิปดูนะครับ หยุดดูนิดนึง เพราะว่าบางอันมีคำอธิบายมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วนักเรียนดูไม่ทันนะครับ ให้ใช้วิธีการหยุดดูนะครับ หยุดคลิปแล้วก็อ่านดูนิดนึงนะครับ นักเรียนจะได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาต่อกันนะครับ อันแรกเป็น vocab ก่อนนะครับ Unit 4 Earth is dearer than gold dear นี่ตามนามแปลว่าที่รักนะครับ สุดที่รัก แต่ในที่นี้มันไม่ได้เป็นนามนะครับ มันเป็นคำ adjective แปลว่าแพงนะครับ dearer เติม er ไปขั้นกว่านะครับ แพงกว่าครับ แพงกว่าทองนะครับ โลก Source of energy and energy crisis นะครับ พลังงานและปัญหาพลังงานนะครับ What are these type of source of energy are they renewable เอามาใช้ใหม่ได้ไหมนะครับ Wind ได้นะครับ Wind ลมเอามาใช้ใหม่ได้ ไม่เสีย Oil เนี่ยใช้แล้วหมดนะครับ Wood ใช้แล้วหมดครับ Coal ถ่านหินนะครับ ใช้แล้วหมดครับ Sun นี่ใช้ไม่หมดนะครับ ใช้แล้วมาวนได้นะครับ ยกเว้นพระอาทิตย์ดับนะ <laughs> Hydro พลังน้ำครับ ได้นะครับ แก๊สไม่ได้นะครับ Electric ได้นะครับ Geothermal นะความร้อนนะครับ ความร้อนใต้โลกมาใช้ซ้ำได้นะครับ ยกเว้นโลกแตกไม่มีความร้อนนะครับ <laughs> Planet Earth ครับ Fact about planet Earth นะครับ Circumference นะครับ รอบนะ รอบโลกนะครับ 40,000 กว่ากิโลนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางครับ 12,742 กิโลเมตรครับ พื้นผิวนะครับ ปกคลุมไปด้วยน้ำ 71% ครับ Number of rings วงแหวนครับ เราไม่มีนะครับ พระจันทร์เรามีดวงเดียวนะครับ Distance from the sun ระยะห่างจากโลกไปยังดวงอาทิตย์ครับ 150 ล้านกิโลเมตรนะครับ Distance from the sun มาถึงโลกก็ 150 ล้านกิโลเมตรครับ Material ครับ เป็นพวกหินแล้วก็โลหะนะครับ Highest point จุดสูงสุดก็คือ Mount Everest นะครับ 8,848 เมตรนะครับ ลึกสุดที่ Dead Sea นะครับ 432 เมตรครับ Environmental problem นะครับ ปัญหา ผลวิธีแก้ครับ นักเรียนลอง ถ้าจะดูก็หยุดดูนะครับ หยุดดูนักเรียนจะได้ ตามทันนะครับ หยุดดู นะครับ ของครูต้องไปเร็วนิดนึงจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับ Compound noun ครับ คำผสมครับ What are they นี่อะไรครับ Garbage กับ bin นะครับ ก็ต้องเป็น garbage bin นะครับ นี่ rubbish กับ dump นะครับ อันนี้อะไรครับ ผ้ากับกระเป๋านะครับ เป็น cloth bag ครับ cloth bag กระเป๋าผ้าครับ gas กับ mask ครับ เป็น gas mask นะครับ หน้ากาก กันแก๊สนะครับ ลมกับ turbine ครับ wind turbine นะครับ จักรยานกับทางครับ cycle path ครับ ทางจักรยานครับ Circle bin ครับ Cycle bin โทษ Recycle bin ถังขยะที่เอาไว้ ทิ้ง ของที่ recycle ได้นะครับ แยกพวกด้วยนะครับ Reservation ครับ Heading หัวข้อที่จะ reservation และ suggestion การแนะนำครับคำแนะนำจะทำยังไงครับ ไม่ทันให้หยุดคลิปดูนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน ก็ คิดว่าคงพอได้รับประโยชน์บ้างนะครับ อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะครับว่าครูทำคลิปเกี่ยวกับการสอน Upbeat 6 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าจะ ช่วยเหลือ สนับสนุนครูอาจจะกด Subscribe หรือว่ากดที่ thanks ข้างล่างก็ได้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ทางโรงเรียนอย่าลืมหนังสือของสำนักพิมพ์ด้วยนะครับสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ